ต่อไป อันนี้เลขอะไรคะ เลขหนึ่งต่อไป เลขสองเก่งจังเลยต่อไปเลขอะไรคะ เลขสามเฮ้ยไม่เก่งจังเลย ต่อไป เลขสี่เก่งจังเลยต่อไป เลขห้าอ่าคุณอาขอตัวแทน น้องคอนเน่ลุกมาลูกคอนเน่อ่าคอนเน่อันนี้เลขอะไรคะคอนเน่เลขอะไรคะ เลขหนึ่งคอนเน่ไปเสียบที่เลขหนึ่งสิลูก เลขหนึ่งอยู่ตรงไหนคอนเน่ไปเสียบตรงนี้ เสียบข้างเลขหนึ่งเนี่ยเสียบเลย เสียบข้างล่างเสียบข้างล่างเสียบข้างล่าง จับคู่มันจับคู่มัน ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะอ่ะคอนเน่อยู่ข้างนี้ก่อน อยู่ข้างนี้อาชี้ให้เพื่อนดูไหนหนึ่ง หนึ่งถูกต้องไหมคะปรบมือให้คอนเน่หน่อยค่ะเก่งมากค่ะอ่ะต่อไปคุณอาขอน้องนัดดา นัดดาอยู่ไหนนัดดาอยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะอ่าน้องนัดดา อันนี้เลขอะไรคะน้องนัดดา
ครูมาค่ะ
เลขอะไรคะไม่เป็นไรค่ะทิ้งไว้ก่อนเลขอะไรคะ เลขสองอ่ะนัดดาไปใส่ที่สองจุดสิลูกสองจุดไปไหนเดี๋ยวช่วยดูสิอันไหนชี้ก่อนชี้ก่อนหนึ่งสองอันไหนมีสองอัน อันไหนมีสองอันชี้ก่อนนัดดาชี้ก่อนดูอันไหนอันนะมีสองจุดอ่ะ อันไหนสองจุดหนึ่งสองสามสี่ห้าถูกไหมหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองอันไหนลูกหนึ่งอันไหนลูกชี้สิอ่าใส่เลยค่ะนัดดาโซ่โซ่อ่าถูกต้องไหมคะนัดดาอยู่ข้างนี้ก่อนนัดดาชี้เพื่อนดูสิคะถูกต้องไหมคะอ่านับเจ๊หนึ่งสองเลขสองถูกต้องไหมคะตบมือให้นัดดาหน่อยเชิญค่ะอ้าวต่อไปพี่นาย พี่นายมาสิคะ อันนี้เลขอะไรเอ่ย เลขห้าอ้าวน้องนายไปใส่ที่เลขห้าไหนเอ่ยมีห้าจุด โอ้โห ไวมากเลย ถูกต้องไหมน้องนาย ยืนดีๆลูกยืนดีๆคิดดูอ่ายืนดีๆอ่าน้องนายนะพี่เพื่อนดูสิลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าเลขห้าถูกต้องไหมคะอ่าตบมือให้น้องนายเลยค่ะยอดเยี่ยมเลย ต่อไปคุณอาขอใบเตย ใบเตยอยู่ไหนใบเตยอยู่ไหนอ่ะใบเตยเลขอะไรคะเลขให้เพื่อนดูก่อน เลขอะไรคะ เลขสี่อ่ะใบเตยไปหาเลขสี่สี่จุดอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่ะสี่จุดลูกสี่จุดนับก่อนนับก่อนหนึ่งสองสามใช่ไหมอ่ะใหม่หนึ่ งสามสี่อันไหนช่องสี่ใส่เลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
น้องออโต้อ่าไหนไหนไหนมานี่ก่อนใบเตยใบเตยนะให้เพื่อนดูก่อนสิ หนึ่งสองสามสี่ถูกต้องไหมคะ อ่าตบมือให้ใบเตยหน่อยค่ะ อ้าวคนสุดท้ายครูนาขอมาวิน
เอายิน
มาวินอยู่ไหนมาวินอยู่ไหนเลขอะไรมาวินบอกเพื่อนก่อน
เลขสาม
เลขอะไรคะ ดังๆเลขสามโอ้มาวินไปใส่เลขสามที่ไหน
เลขสาม
โอ้ง่ายมากเลยเหรอคะมาวินเอามาวินนับให้เพื่อนฟังดังๆหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ถูกต้องไหมคะอ้าวตบมือให้มาวินหน่อยค่ะเย้ ยอดเยี่ยมมากเลย อ้าวคราวนี้มานับพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ ห้า ใบไบเบิลลุกมา อ่าเดี๋ยวไบเบิลจะอ่านให้เพื่อนฟังอ่าไบเบิลนับดังๆไบเบิลนิ้วชี้ไบเบิลอยู่ไหนนิ้วชี้เด็กดีนับหนึ่งสองสามสี่ ห้าตบมือให้ไบเบิลหน่อยค่ะเย้ เย้ อ้าวเยี่ยมมากเลยวันนี้กลับไป
คนคนนั้นเอาขนมมากิน
เย็นนี้กลับไปทบ